เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมเนาะ พามาดูอีกสิบนาทีสุดท้ายนะครับสิบนาทีสุดท้ายของพี่เดี่ยวเนาะนะครับเมื่อกี้ก็คุยกับน้องอองอยู่นะครับ กับเถ้าแก่แมคโครเนาะ ก็รู้สึกใจหายนะครับพอถึงจุดจุดหนึ่งเนาะอายุด้วยอายุด้วยไม่มีคนสานต่อแล้วเนาะ นะครับโอ้นั่งคุยกันเกือบชั่วโมงนะเมื่อกี้กับน้าอองนะครับแกเข้ามาดูรถนะครับดูพี่เดี่ยว นะครับ ใจหายเหมือนกันครับ เอา ค่อยว่ากันครับเรื่องนั้นนะ ดูพี่เดี่ยวกันต่อครับ เมื่อกี้ก็ คุยนะครับเดี๋ยวไปเล่นบ้านน้าอองนะครับเดี๋ยวออกไปนะครับ ดูสิบนาทีสุดท้ายครับผม กับอาจารย์ ซุ้มล้อเหล็กนะครับอาจารย์เดี่ยวซุ้มล้อเหล็กหรือพี่เดี่ยวเนาะนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาสิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีแล้วอีกสิบนาทีสุดท้ายดูกันใกล้ๆกับมุงขีคนรอนะครับขับรถอยู่ทั้งวันนะวันนี้ โอ้ บันท้ายก็สวยระเบิดเหลืออีกนิดเดียวครับจะเสร็จแล้วนะครับแต่ไม่เสร็จหรอกวันนี้นะครับ เอาเอา เสร็จไม่เสร็จ นี่ อ๋อ ฝนก็ตกนะครับตอนนี้ฝนก็ตกอยู่เนาะนะครับ ตกลินๆนะครับส่วนผมก็เหมือนจะเป็นไข้และเปียกนะครับ งานก็งาน ไม่เน้นสวยเท่าไหร่ครับเน้นพอได้ปู พี อี เนาะเนี่ยครับก็ลอกมาลอกมา ก็ต้องระวังหน่อยครับคันเล็กนะครับนะคันที่พี่เดี่ยวยืนอยู่นะครับ อันตรายนะครับต้องระวังระวังหน่อย วันนี้ก็เอาไปแล้วแปดชั่วโมงนะครับ แปดชั่วโมงนะครับ ก็ตกโอ้เยอะครับเยอะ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 นะครับ ไม่บอกนะครับว่าชั่วโมงเท่าไหร่เนาะนะครับขอเป็นความลับเนาะแต่บอกว่าเยอะนะครับ อืม บรรยากาศงานฟาร์มก็อยู่ประมาณนี้ครับงานมันไม่เร่งไม่รีบเหมือนแต่ก่อนเนาะนะครับก็งานก็เสร็จเวลาเสร็จชั่วโมงก็กลับนะครับผมแปดชั่วโมงวันหนึ่งก็แปดชั่วโมงนะครับ เยอะสุดแล้วครับงานฟาร์มแปดชั่วโมงนะครับ งานมันไม่ได้เป็นงานเร่งรีบเหมือนสมัยก่อนที่ว่าทำบ่อใหม่หรืออะไรมันเป็นงานที่ว่า รอได้นะครับก็เก็บวันละแปดชั่วโมงเนาะ ทีเดียว ตรงเป๊ะครับต้องตรงเวลาหมดนะครับพี่น้องตรงหมดเวลาเนี่ยถึงจะกลับได้นะครับก็สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ รถเนี่ยไม่มีเสียงมุงกีเลย ตักแบบนี้ตักผมตักได้นะครับแบบนี้ไอ้ยาขี้โมอีกแล้วนะครับ ก็ เอาโคลนเอาตมออกครับเนี่ยจากที่เลนได้เยอะนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ต้องมาเก็บฝั่งนี้ต่อนะครับ ดูมือพี่เดี่ยวนะครับเวลาขับเนี่ยมือแกอ่อนมากเลยนะ มือแกเนี่ย มือดูมือครับ ให้สังเกตมือแกนะมือแกเวลาขับมันอ่อนช้อยเหมือนมือผู้หญิงนะนะครับมันจะเป็น มันผิดกับผิดนะคนอื่นจะกำแบบเต็มแบบยัดเนี่ยมือแกจะนิ่มๆผมดูนะเหมือนมือผู้หญิงเลยพี่น้อง ว่าแล้วทำไมแกขับอ่าซานี่ได้ ได้ง่ายแกบอกว่าแกชอบนะครับสวิงเบาๆนะนะครับ สวิงไงที่ว่า มันเบานะแกบอกว่าแกขับได้สบายเลยนะครับ อ่าก็สังเกตแต่มือแกก็รู้แล้วครับมือแกนิ่มนะครับ งานเขาถือว่าเป็นงานสร้างนะครับช่วงนี้เนาะหน้าเนี่ยนะครับ สร้างเยอะนะครับ รถแมคโครก็ต่อคิวยาวเลยคันนี้นะครับ งานตอนนี้คือทั้งคันใหญ่คันเล็กนะครับแทบจะไม่ได้หยุดเลยนะครับแม้กระทั่งรถเป็นหน้าฝนเนาะ ไม่ได้หยุดงานคือต่อคิวเยอะทีมงานนี่ ก็เหมือนกับทางจันทบุรีเหมือนกันนะครับ รถแทบจะไม่ได้หยุดเหมือนกันนะครับ หยุดก็ต่อเมื่อฝนตกแรงหนักๆจริงๆนะนะครับ โอ้ โคตรเหม็นเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามก็ฝากด้วยเนาะฝากแล้วฝากอีกอยู่นะครับผมเนาะ โอ้ control ก็ปรับนะครับปรับได้เนาะ อยู่ข้างกองนะ control ถ้าจะไม่ผิดนะครับ เพราะผมเคยน้าอองเคยปรับให้ผมเป็น control พี ซี เนาะให้ผมขับ เพราะผมถนัด พี ซี นะครับแกปรับให้ผม น้ำมันก็สองวันครับครั้งหนึ่งนะครับ น้ำมันก็สองวัน สองวันสองวันกว่าๆแล้วแหละนะครับเพราะวันแปดชั่วโมงเองนะครับ น้ำมันเนี่ย ประหยัดครับประหยัดประหยัดประหยัดมากรุ่นนี้ยอมรับเลยว่าประหยัด นะครับ ควัก ขึ้น สวิง ใกล้แล้วครับใกล้แล้วนะครับ ก็เหลืออีกห้านาทีครับรถเตรียมจอดแล้วเนี่ย เวลาการตักของพี่เดี่ยวจะอ่อนช้อยมากเลยนะครับ ดูนะสวยนะเวลาการตักตอนตักจังหวะเมื่อกี้เนี่ย งานก็งานสบายๆอยู่นะครับงานยังไม่ ถือว่าโหดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต่อจากนี้โหดแน่นอน นะครับ ก็เตรียมจอดแล้วครับนะครับก็ได้เวลาแล้วเนาะกับจานเดียวนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยกันต่อ นะครับเหลืออีกกี่นาทีเนี่ย อ๋อเหลืออีกสี่นาทีครับต้องตรงครับต้องตรงเป๊ะนะพี่น้องเนาะถึงจะหยุดได้เนี่ย นะครับ นาฬิกาส่งสัญญาณ รถรุ่นนี้ก็ดีนะพี่น้องเนาะดีเนาะมีระบบ ทุกวันนี้ทันสมัยหมดแล้วรถนะครับ มีระบบ จี พี เอส ติดตามมีอะไรดูได้หมดดูจากมือถือทุกวันนี้นะ รถเนี่ย ดูได้เลยรถอยู่ตรงไหนทำงานเมื่อไหร่กี่ชั่วโมงทำงานหมดหนักหมดเบา ถูกสั่งด้วยคอมพิวเตอร์หมดเลยทุกวันนี้นะโอ้ รถขุดเนี่ยไม่ธรรมดานะครับพี่น้องเนาะ ถือว่าเขาพัฒนาไปไกลจริงทุกวันนี้ครับรถขุดเนี่ย เดี๋ยวไปบ้านน้าอองต่อเนาะนะครับ ก็ดูกันไปครับสนุกสนานนะครับพี่น้องคนชอบรถก็มาดูนะครับ ใครที่ไม่ชอบก็เข้ามาดูเผื่อชอบเนาะนะครับ แต่เราชอบเราก็ต้องดูนะครับ อืม บางทีการรีวิวก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะไม่ใช่รีวิวพาชมพาพูดเนาะ โอ้ยตมพี่น้อง นะครับก็ ก็ต้องขออภัยนะครับนะครับผมนะครับเข้ามาดูนะครับ เข้ามาดูก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาบอกนะ มาบอกกันนะครับจะได้ปรับปรุงพัฒนาฝีมือนะครับ เนี่ย ตรงเป๊ะครับเนี่ยเลยสามนาทีนะ ยังไม่ยอมจอดจะเอาให้เสร็จเลยเบาะลูกพี่ คือช่วงนี้ก็ปรับปรุงระบบน้ำใหญ่ครับพี่น้องเนาะเนี่ยน้ำ เลี้ยงกุ้งมันอยู่แบบนี้นะพี่น้องเลยนะครับ รถแมคโครก็ต้องมีแล้วนะครับเข้าต้องเข้ามาทำงาน โอ้ เหม็นเหม็นเหม็น ดูนะสวิงนะเราสวิงนะพี่น้องนะปุ๊บ ไอเราอยู่ข้างนอกว่าเร็วนะแต่พอเราอยู่ข้างในพอผมไม่เข้าไปขับเองนะ ผมรู้สึกว่ามันเร็วนะครับพี่น้องเนาะเวลาแต่เราอยู่ข้างนี้เหมือนสวิงก็เร็วแล้ว แต่พอเราไปอยู่ข้างในจริงๆมันจะเร็ววูบเลยนะนะครับ เร็วนะ เตรียมตัวแล้วเตรียมตัวแล้วจอดแล้วครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เรียบร้อยครับนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับพี่น้องเนาะ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกคลิปนะครับ ทั้งบูมยาวบูมสั้นเนาะพรุ่งนี้เต็ม เดี๋ยวไปบ้านน้าอองกันนะครับไปไปเล่นบ้านเท่าแก่ก่อนนะครับผม ไปแล้วไปแล้ว กลับแล้วนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับต้าเม็คโคสะเมิง Excavator นะครับกับอาจารย์เดี่ยวนะครับซุ้มล้อเหล็กเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเจอกับอาจารย์กิตนะครับ เจอกับปรมาจารย์พรุ่งนี้นะ นะครับ โอเคครับผมจอดแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับคลิปหน้าสวัสดีครับ